สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ช่วงนี้โควิดโอไมครอน กำลังกลับมาระบาดหนัก อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ยังไง ต้องระวังตัวเป็นพิเศษนะครับ ถ้าไม่จำเป็นอย่าออกไปไหนครับ สามารถสั่งซื้อไปบัวไปปลูกที่บ้านได้ครับ มีบริการจัดส่งทางไปรษณีย์ครับ ใช้เบอร์ของผม เพิ่มเป็นเพื่อนในไลน์ได้เลยครับ ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ